แอะแอะกลับมาแล้วแม่จ๋าวันนี้อยู่กับ Honda Civic FC 1.8 EL ไมล์ 70,000 นะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่หมื่นเดียวนะ ใครที่สนใจนะครับรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงสวยแค่ไหนไมล์น้อยขนาดนี้นะครับ ไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เพชรยนต์แล้วก็ FC เต้ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเต้เพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ น่าจะห่างหายไปหลายสัปดาห์เลยนะ สวัสดีพี่ๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมอยู่กับเจ้า Honda Civic FC นะครับ 1.8 EL คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไมล์แค่ 70,000 เท่านั้นเองนะพี่ๆใครมองหา FC ไมล์น้อยอยู่ อย่าพลาดคันนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขา 1 กรุงเทพนะครับกรุงเทพมหานครมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับ ใครที่สะดวกเดินทางมาก็แวะเวียนเข้ามาได้ เรามีสต็อกรถมากกว่า 400 คัน สามารถเข้ามา test drive ได้ เข้ามาเดินชมได้ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะฮะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมตัวรถกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดทุกอย่างที่มีให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงว่า Honda Civic FC คันนี้ 1.8 EL Minor Change ไมล์ 70,000 สภาพเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม แล้วก็พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสำหรับตัว Minor Change นะครับ ด้านหน้าก็สังเกตง่ายๆ จะมีเส้นโครเมียมตัดแบบนี้ คือเป็นตัว Minor Change แล้วนะฮะ ถ้าเป็นตัวแรกเนี่ย ตรงนี้จะยังไม่มีตัวเส้นโครเมียมมาให้นะครับ แล้วก็พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่ตรงแก้มด้านข้างมาให้แบบนี้นะฮะ สวยๆเลย คันนี้ไมล์ 70,000 เท่านั้นพี่ๆ ผ่อนหมื่นเดียวนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่าง หรือว่าติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยนะครับ บอดี้สีบรอนซ์เงินนะครับ เดิมโรงงานคันนี้เดิมทุกจุดในเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็บอดี้ผิวพรรณทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างมีมา แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวล้อกันหน่อยสำหรับตัว 1.8 EL เนี่ย ตัวล้อจะได้มาเป็นสีลมเทาแบบนี้นะครับ สวยมากแล้วก็ดิสเบรกได้มาเรียบร้อย 4 ล้อนะครับ โครงสร้างด้านในเข้าไปดูนิดนึงนะฮะ โช้คสปริง รอยแต้ม จากโรงงานมีให้เห็นนะครับ แล้วก็กิ๊บล็อกต่างๆ ด้านในซุ้มล้อเนี่ยไม่มีแตกหักนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ย วิ่งมาแค่ 70,000 โลเองนะครับ เป็นปี 19 ด้วย แล้วก็ราคาเนี่ย 599,000 นะค่าตัวของเขานะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแบบพี่ๆ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย เอาไปผ่อนหมื่นเดียวตลอดสัญญาติดต่อเข้ามาได้นะครับ กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเป็นแบบ LED พร้อมกับ lane watch นะฮะ ตัว Minor Change 1.8 EL จะได้ในเรื่องของ lane watch มาด้วย มือเปิดประตูนะครับ จะได้มาเป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีปุ่ม Smart Entry มาให้ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ อ่ะ กระจกแท้เดิมแบบนี้ทุกบานนะ คันนี้ผมเช็คให้แล้วไม่มีแตก ไม่มีร้าว ไม่มีเปลี่ยน แล้วก็หลังคาเนี่ย รอยบุบ รอยลักยิ้มไม่มีให้เห็นนะครับ หลังคาสวยผิวพรรณเดิม อ่ะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านในนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวให้พี่ดูนะครับ เดี๋ยวไล่กันในส่วนของฝั่งเสา A กันบ้าง หัวน็อตนะฮะ แก้มไม่มีขันไข รอยแต้มต่างๆอยู่ครบนะครับลงมาถึงด้านล่างบันไดทางขึ้นลงเนี่ย บอกเลยว่ากริปมากนะฮะแทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งเสา B กันนิดนึงนะฮะเสา B เนี่ยหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันไขงัดแงะแกะเก่านะฮะลากยาวลงไปด้านล่างจนถึงแผ่นเพจเลยเพจแท้เพจเดิมนะครับเพจแท้เพจเดิมแบบนี้ สวยงามคันนี้ไมล์ 70,000 ผ่อนหมื่นเดียวพี่ๆรีบหน่อยใครที่สนใจนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แผงประตูนะฮะก็จะเป็นสีดำนะคันนี้นะครับแผงประตูสีดำ พร้อมกับ หุ้มหนังมานะครับตรงที่พักแขนตรงนี้นะครับหุ้มหนังมาเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูโครงสร้างฝั่งเสา B หน่อยนะครับตรงนี้ หัวน็อตฝั่งเสา B ซอกด้านในนะครับคันนี้เนี่ยผมรับประกันให้นะครับในส่วนโครงสร้างนะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นรถเดิมนะฮะเดิมไม่มีการดัดแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนสภาพในส่วนของเชื้อเพลิงคันนี้เนี่ยเติมได้หมดเลยนะครับ E85 E20 9195 ได้หมดเลยรองรับแล้วนะครับมาดูด้านท้ายหน่อยนะฮะด้านท้ายเนี่ย เป็นเสน่ห์มากของ Honda Civic FC นะครับนั่นก็คือไฟท้ายเนี่ยจะได้ดีไซน์มาเป็นแบบตัว C แบบนี้นะฮะไฟท้ายแบบตัว C แล้วก็แบตที่เป็น Civic นะครับโลโก้ Honda แบตที่เป็น iVTEC เดิมโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลยด้านท้ายตัว Minor Change ก็จะมีเส้นโครเมียมด้านล่างแบบนี้มาให้ถ้าเป็นตัวก่อน Minor Change เนี่ยจะเป็นดำด้านทั้งหมดนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้ว2ตำแหน่งนะครับรวมไปถึงกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในเพราะว่ากล้องถอยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ใช้งานได้จริงป้ายเนี่ยให้ป้ายนี้ไปเลยนะครับไม่มีการคืนป้ายนะ7773นะครับถ้าพี่ๆสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาแจ้งเลขทะเบียนได้เลยให้ป้ายนี้ไปด้วยไม่ได้คืนป้ายนะครับอ่ะมาต่อกัน ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างใหญ่ตามสไตล์ Civic อยู่แล้วนะครับใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ เดี๋ยวดูโครงสร้างด้านในกันนิดนึงดีกว่านะครับชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับรวมไปถึงยางอะไหล่ผมมีให้ครบแล้วก็รอยแต้มรอยปาดด้านใน เป็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะครับรถแท้รถเดิม ไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอนรับประกันถ้าพี่ๆมาดูคันนี้หัวน็อตขยับไม่ต้องเอาไปนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างฝั่งฝากระโปรงกันหน่อยนะครับหัวน็อต ไม่มีรอยขันไขงัดแงะแกะเกานะครับ ยาวมาถึงตรงไฟท้ายเลยแท้เดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับจากสแตนเล่แบบนี้ นะครับฝาท้ายฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะครับซิลิโคนเนี่ยนิ่มจิกเข้าแบนๆแน่นๆแบบนี้นะครับฝาท้ายฝาเดิม เดี๋ยวไล่มาดูที่ด้านล่างรางน้ำกันบ้างนะครับรอยเชื่อมรอยสปอตพี่ๆดูได้เลยนะฮะ ใหม่ทุกจุดนะฮะไฟท้ายเนี่ยยาวจนถึงตรงนี้เลย ได้โครงสร้างเดิมเกรด A แบบนี้นะครับสำหรับ Honda Civic FC คันนี้และที่สำคัญไมล์แค่ 70,000 ผ่อนหมื่นเดียว พี่ๆใครสนใจนะฮะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมีอยู่แค่คันเดียวนะที่ไมล์หลักหมื่นตอนนี้สำหรับ Honda Civic FC แล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ย 599,000 ไม่ต้องใช้เงินออกรถยอดจัดทุ่มๆนะครับพี่ๆมาแต่ตัวขับรถกลับบ้านไปเลยนะฮะผ่อนหมื่นเดียวตลอดสัญญานะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันหน่อย ฝั่งผู้โดยสาร อ่ะเบาะภายในนะครับ ต้องขออภัยในความที่มีขี้ดินอยู่ด้วยนะครับ เพราะพอดีผมเพิ่งขับมานะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการสปาให้อีกรอบหนึ่งเบาะภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายมาเป็นแบบสีขาวนะ stitching สีขาวแบบนี้นะฮะสภาพเบาะก็ยังถือว่าโดยรวมเนี่ยยังโอเคอยู่นะฮะแทบไม่มีตำหนิ แล้วก็ตัวเพดานเนี่ยสะอาดมากนะครับ เพดานเนี่ยสะอาดมาก ไม่มีรอยจดรอยเจิมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งสักนิดนึงนะฮะ ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่า Honda Civic เนี่ยนั่งสบายนะ ถ้าเกิดเทียบกับตัว อัลติส นะฮะ ตัวเบาะหลังเขาเนี่ยจะเอนไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แล้วก็legroom ด้านหน้าเหลือเยอะนะฮะ headroom ก็ 2 กำปั้นยังหลวมๆนะ ผมสูง 168 นะครับ ยังเหลือๆเลย ก็ถือว่านั่งสบาย ฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ มีแค่กระเป๋าจิงโจ้มาให้ฝั่งเดียวแค่นี้เลยนะฮะ ภาพรวมก็ประมาณนี้ รองรับการติดตั้ง คาร์ซีทนะครับ ISOFIX ตรงนี้ 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับ รองรับแล้วก็เปิดตรงนี้ขึ้นมาได้นะฮะ จะอยู่ด้านในนี้นะฮะ ISOFIX อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับดีกว่านะฮะ ไปดูฝั่งคนขับดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรให้พี่ๆใช้งานบ้างกับราคาค่าตัวเนี่ย 599,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อย อึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องก่อนเลยนะฮะ เริ่มจากแผงประตูก่อนนะพี่ๆนะ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ออโต้คู่หน้าเรียบร้อยนะฮะ ให้ออโต้มาคู่หน้าเลย แล้วก็พับกระจกมองข้าง พับไฟฟ้านะครับ ปรับเลนไฟฟ้า เปิดฝาท้ายก็เป็นสวิตช์แบบนี้นะฮะ ถัดมา Engine Start Stop มีมาให้นะครับ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless แล้วนะฮะ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless อย่างนี้ นะครับ แล้วก็มาดูม่านวัดเรือนไมล์กันก่อนดีกว่า ไมล์78,000 โลนะฮะ ม่านวัดเรือนไมล์ก็สวยงามน่าใช้มากนะครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันหน่อยนะฮะ พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมานะครับ cruise control มีมา แล้วก็multifunction มีมาให้ครบสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายได้ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบออโต้นะครับ ไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้เช่นกันให้มาครบและ ในส่วนของเบาะคนขับนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 6 ทิศทาง Memory Seat ไม่ได้มีมาให้นะครับอ่ะลืมแจ้งไปเลยแอบอยู่ตรงนี้นะ Traction Control มีมาให้แล้วนะครับ มีมาให้แล้ว แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะพี่ๆ เป็น Lane Watch นะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนาะตรงนี้นะครับผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะปึ๊บ ภาพนะครับในมุมอับด้านซ้ายจะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะฮะในเรื่องของเวลามอไซค์แซงซ้ายมาก็ ความปลอดภัยช่วยได้เยอะเลยพอสมควรนะฮะมาดูกล้องถอยกันหน่อยดีกว่า กล้องถอยมีมาให้ชัดเจนแบบนี้มี guideline มาให้ด้วยนะฮะหักพวงมาลัยก็ guideline จะขยับนะพี่ๆนะ แล้วก็ปรับมุมมองได้ 3 ระดับ แบบนี้ นะครับตัวจอก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ เวลา touch เนี่ยก็ติดมือดีนะครับ ติดมือดี ไมล์70,000ผ่อนหมื่นเดียวฝากไว้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของตรงเกียร์กันบ้างดีกว่า คอนโซลกลาง ก็เป็นแท่นมายาวๆแบบนี้นะครับ มี เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold econ mode นะครับ แล้วก็ตรงฐานเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบสีด้านนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำเป็น no black ใส่แก้วได้นะตรงนี้อ่ะ ใส่แก้วได้ 2 ใบนะ ตรงนี้มีช่องแบบเป็น ช่องเพิ่มมาให้นะครับ สามารถถอดออกได้นะ ถ้าอยากเก็บของเยอะตรงนี้ก็ถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็ตรงแท่นคอนโซลกลางตรงนี้จะหุ้มหนังมานะครับ จะหุ้มหนังมา แบบนี้ เวลาพักแขนก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะฮะ นั่งสบายมากสรีระในการนั่ง ก็จะเป็นหลุมๆหน่อยสำหรับ Honda Civic เวลานั่งนะครับ ในส่วนของ สายเสียบต่างๆ อยู่ด้านในนี้นะพี่ๆนะ HDMI นะครับ แล้วก็สาย USB AUX ต่างๆ เสียบอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะแอบอยู่ ประมาณนี้นะฮะ ด้านบนดูยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ใหม่มาก ไมล์ 70,000 คันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ๆสำหรับ Honda Civic FC 1.8 EL คันนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องดีกว่า ไมล์ 70,000 สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ราคาค่าตัวนะครับ 599,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่หมื่นเดียวนะฮะ ตลอดอายุสัญญาเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับHonda Civic FC 1.8 EL นะครับ ปี 2019 มาเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ เครื่องยนต์หน้าตาน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ R18 นะแบบนี้นะครับ รอยแต้มต่างๆ พี่ๆดูได้เลยนะครับ ด้านบนหัวฉีดแบบนี้ชัดเจนนะฮะ แล้วก็ โครงสร้างมันเริ่มจากฝาหน้าก่อนเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขันไข นะครับ แบบนี้ แล้วก็รูระบายความร้อนต่างๆ ของฝากระโปรงหน้า กลมทุกเม็ดนะครับ จากลายผลิตไม่มียับยุยี่สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ทุกอย่างจากโรงงานมีให้เห็นครบๆแบบนี้นะครับมาดูหัวน็อตฝั่งนี้ด้วยนะครับ ชัดเจน ไม่มีรอยขันไขงัดแงะแกะเกานะครับ ด้านในซอกแล้วก็คานหน้าซ้ายนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ รูกลมๆต่างๆ ชัดเจนสวยงามนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับคันนี้ผมบอกเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูคานหน้าขวากันบ้าง รอยแต้มจากโรงงานยังมีให้เห็นอยู่เลยนะครับ หัวน็อตต่างๆ สวยงามแบบนี้ พี่ๆ ใครที่สนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับ Honda Civic FC คันนี้นะครับ 1.8 EL ปี 2019 นะฮะราคาค่าตัว 599,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่หมื่นเดียวนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย หรือว่าติดต่อเข้ามาหาเต้โดยตรงได้นะครับสำหรับ Honda Civic เนี่ยเดี๋ยวเต้ดูแลให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อน ฝากนิดนึงนะฮะกดติดตามให้ผมด้วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามี Honda รุ่นไหนมาแนะนำอีกนะครับ รอรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ